ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะแรงงานไทยในอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายจากการประสบอุบัติเหตุบนถนนขณะที่จัดหางานจังหวัดอุดรธานีเร่งประสานเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ สิบเอ็ด บ้านทุ่งโพ ตำบลสร้างคอม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านของนายสุรศักดิ์โคดเมืองอายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในสามคนงานไทยที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถแทรกเตอร์ถูกรถบรรทุกชนขณะกำลังเดินทางไปทำงานครอบครัวนายสุรศักดิ์เปิดเผยว่าลูกชายสองคนสมัครไปทำงานในตำแหน่งการเกษตรที่ประเทศอิสราเอลโดยผ่านกรมจัดหางานซึ่งเสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสน บาทตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนปีที่แล้วโดยเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับแจ้งโทรศัพท์จากน้องชายของนายสุรศักดิ์ว่าพี่ชายได้เกิดอุบัติเหตุถูกรถชนได้รับบาดเจ็บสาหัสพร้อมด้วยคนงานไทยอีกหลายคนซึ่งขณะนี้กำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ต่อมาก็ได้รับแจ้งอีกครั้งว่านายสุรศักดิ์เสียชีวิตแล้ว ด้านนายสุวรรณดวงตาจัดหางานจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าได้ลงพื้นที่ไปพบกับญาติและครอบครัวของแรงงานที่เสียชีวิตแล้วโดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าแจ้งสิทธิและผลประโยชน์ที่แรงงานจะได้รับทั้งนี้กรมการจัดหางานได้ประสานขอความร่วมมือไปยังเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลให้ซอยดำเนินการประสานงานนำศพกลับมายังประเทศไทยและเงินซอยเหลือจากนายจ้างซึ่งผู้เสียชีวิตจะได้รับตามกฎหมายของประเทศอิสราเอลซึ่งจะสามารถรู้ผลการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆได้ในประมาณอีกสองสัปดาห์ส่วนของประเทศไทยนั้นเบื้องต้นกองทุนซอยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศและสิทธิประโยชน์กรณีเจ็บป่วยและเสียชีวิตจะซอยเหลือเงินจำนวน สี่หมื่น บาทเป็นค่าทำศพสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองคนนั้นนายจ้างและกรมการจัดหางานก็จะร่วมกันรับผิดชอบซอยเหลือ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน